โอ้อีกหนึ่งวิ stage นะครับ เป็น stage ของ V ตัวนี้เป็น วี แอล นะครับ โหวาง sub array delay ไหมครับ กี่กี่พ่วงนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด ถ้านับไม่พลาดนะครับ ประมาณแปดพ่วงนะครับ delay sub เฮ้ย delay กลาง แล้วก็ main พี เอ โอ้โห ดูจากสายตาอาจจะเป็นร้อยใบนะครับ มี output ครับ ซ้ายขวา แต่ไม่รู้ว่ารุ่นไหนนะครับ ทราบไปว่าว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด ยังไม่เคยใช้หรือเปล่า วี แอล เออ สับสนระหว่าง วี เอ กับ วี แอล เออตรงนี้เป็น mix house นะครับ mix house เอ็ม เจ System โอ้เวทีนี้คนเยอะนะครับ เป็นทีเป็นเวทีหลักเป็นเวทีกลางนะครับ ที่จะมี line up อ่าค่อนข้าง ศิลปิน ขวัญใจ นะครับ เขาไปเบิ่งกันครับ เข้าไปได้บ่ได้ เสียดายครับ ผมมาอ่ามา อันนี้เกินไปนะครับ
มีพื้นที่นั่งด้านในไหม
ยังครับ
ขออนุญาตค่ะ อันเนี้ยไม่อนุญาตให้ยืนค่ะ
ไม่ยิงครับผมคือผมถ่ายแล้วก็เดินมา
เพราะมันเป็นพื้นที่ที่แบบ
ใช่ครับ คือผมถ่ายแล้วก็เดินมา <laughs> อ่ะ ไม่นั่งครับ ผมมาเดินครับไม่นั่งทำไม นะครับจะเป็นอ่า สองสี่หกแปดสิบ สิบเอ็ดว่ะหรือสิบสองครับ อันนี้เป็นเอาเอาฟิลนะครับ ส่วน พี เอ นี่ก็ พี เอ แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้นับเปอร์เซ็นต์ครับ เอาครั้งนี้ครับ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดนะครับ เป็นสิบแปด พวง โอ้ sub bass อยู่ด้านบนนะครับ เป็น sub หน้าเปิดตู้ละหนึ่งดอกนะครับ ตรงนี้ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหก ฝั่งละสิบหกน่าจะวาง นี่ครับ sub array ด้วยครับ เออ front นะครับ front เป็น สิบสองหรือสิบห้า หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดวางไว้แปดจุดนะครับ เป็น front หน้าครับ แล้วก็ fill โอ้ ได้ครับ โอเคครับ นี่ครับรุ่นนี้ครับ รุ่นที่ใช้กันนะครับ เป็น
皆様へのお知らせ、すべてのお客様に楽しい時間を過ごしていただくために守っていただきたいルールを掲載しております。会場内では喫煙を控えていただき、
วีว่านะครับเจ็ด หนึ่ง สอง ดี นะครับ เป็นตู้ Active ทั้งหมด โอ้
指定された喫煙所での喫煙をお願いいたします。ルールに違反した場合、スタッフが腕輪を切断することがありますのでご注意ください。
อ๋อ ตามระดับครับคือ พื้นที่มัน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 ต่างระดับครับคือการตั้งดูครับ
再度違反された場合は、イベントから退場いただくことになります。ご協力いただき
โอ้ตรงนี้จะต่ำสุดเลย อ๋อว่าอยู่ตรงไหนมันก็อยู่สูงเนี่ย
ありがとうございます。
เพราะว่าตรงนี้มันระดับมันพอดีครับ
ประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆทุกคน เพื่อบรรยากาศในการชมคอนเสิร์ตที่ดีและความสนุกของเพื่อนๆทุกคน
เป็นการวาง sub แบบ cardioid นะครับ ตัวนี้
ทางงานไม่อนุญาตให้สูบบุหรี่ทุกชนิดในพื้นที่การจัดงานสามารถสูบบุหรี่ได้เฉพาะโซนสูบบุหรี่ที่ได้จัดเตรียมไว้ให้เท่านั้น
สองสี่หกแปดสิบสิบสอง สิบสี่สิบหก
หากฝ่าฝืนเจ้าหน้าที่จะทำการตัดปลายสายรัดข้อมือเพื่อเป็นการตักเตือนและหากฝ่าฝืนอีกครั้งท่านจะถูกเชิญให้ออกจากงาน
สามสิบสอง ใบนะครับสามสิบสองดอกครับต่อข้าง เป็นการวาง cardioid ครับ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้ความร่วมมือ
นี่
Hi friends, in order to ensure a great atmosphere for everyone to enjoy the concert, the event does not allow smoking of any kind of cigarette within the event area.
โอ้มีมีหลายครับ มีมีเยอะครับนี่ front front หน้านี่มีเยอะนะ ครับ เป็นตู้ active นี่ครับดู ดูการทำ cardioid นะครับ
Smoking is only permitted in the smoking zones. If you violate this rule, the staff will cut off your wristband as a warning.
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนครับ
If you continue to break the rule, you will be asked to leave the event. Thank you to all friends for your cooperation.
ムージフェスティバルでは地球温暖化を減らすため、皆さんと一緒に楽しい時間を過ごしながら、
อ่า เอาฟิลครับ เอาฟิล สองสี่หกแปดสิบสิบสองโอ้โหสวยงาม
ゴミは指定の場所に捨てていただきたいと思います。さらに、プラスチックボトルやアルミ缶は分別してリサイクルにもご協力お願いします。地球を守るためにご協力いただき
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหามุม เอามุมใดดี โอ้มุมนี้ว่าได
ありがとうございます。
MUJI Festival อยากชวนเพื่อนๆทุกคนเที่ยวงานแบบช่วยลดโลกร้อน โดยการนำขยะมาทิ้งในจุดทิ้งขยะที่ทางเราได้เตรียมไว้ให้พร้อมกับแยกขยะขวดพลาสติกและกระป๋องอลูมิเนียมเพื่อการรีไซเคิล ขอบคุณเพื่อนๆที่ร่วมรักโลกไปด้วยกัน
โอ้ บ่ได้ มันต้องออกไปข้างนอกครับ
Muji Festival would like to invite all friends to enjoy the event while helping reduce global warming by putting your waste to the trash bins we've prepared.
โซนวี ไอ พี โซนนี้จะเป็นโซน วี ไอ พีครับ เข้าไม่ได้ จะแยกโซนนะ ครับ
Please do not forget to separate plastic bottles and aluminum cans for recycling as well.
โอ้โห อันนี้เป็นอ่า system เป็น พวก power นะครับ ข้างหลัง เดี๋ยวผมบ่เข้าไปหรอก
Thank you to everyone for joining us in taking care of the earth.
เพราะว่ามันอยู่ในช่วงการ แสดงครับไม่ใช่ช่วง sound check หรือว่า อ่า set up นี่ครับ สวยงาม รุ่นใดนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้คอนเสิร์ตไปแล้ว ผมจะมาถ่ายอีกทีหนึ่งครับว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นอะไร VL Audio นี่ครับการวาง อ่า front นะครับ เสมอกัน เป็นการวางที่มัน เนื่องจากสถานที่มันมันมันต่ำครับนี่ครับ ตรงนั้นอาจจะท่วมหัวนะครับ ตรงนี้วางกับพื้นเลย นี่มาแล้วครับ
Still a lot to do. Oh, it's a foul!
The last window of opportunity to earn the championship.
หัวอะไร ยิงเลยเพื่อน เฮ้ย ผมว่าเล่นเร็วดีกว่าเนี่ย
ใครมาเนาะ
โยนเลยเพื่อนรอเสาสองเต็มไปหมด
ตอนนี้ใครมาโอ้
เฮ้ยจ่ายเลยเนี่ยผมคนรออยู่
ดูมอนิเตอร์นะครับมอนิเตอร์ เอาอยู่ตรงนี้ครับ มอนิเตอร์หน้าครับ สอง สี่ หก เดี๋ยวเดี๋ยว สอง สี่ หก เจ็ด สิบใบครับ แล้วก็ ฟิวครับ ฟิวนี่ sub สี่กลางแหลมสามนะครับ ต่อข้าง
ยืดเปล่าไม่ได้มีแค่เสื้อเปล่า
โอ้ มันใหญ่แห้งครับเนี่ยมองเห็นหมดทัว นี่ครับฟัง
ลองเข้ามาชมที่เว็บไซต์ของยืดเปล่าคุณจะเจอทั้งเสื้อเปล่าเสื้อสกรีนจากยืดเปล่ามีเสื้อขนาดจากยืดเปล่าคุณจะไม่เสียเปล่า
กับทาง cardioid คือเสียงบอกหลัง คือ มันจะมีอีกหนึ่งเวทีครับเป็นเวทีเอ่อ ของ V วี เอ ครับฝั่งนั้นครับ คือเสียงจะไม่รบกวนข้างหลังเลยนะครับไอตัว sub bass นะครับ
สามารถเข้าชมเสื้อคอลเลคชันต่างๆและวันนี้ทาง เว็บไซต์ยืดเปล่า
แต่จะมีกลางครับ กลางแหลมครับ เพราะว่ามันจะดัน
ยืดเปล่าไม่ได้มีแค่เสื้อเปล่า
เขาเขารับหลังครับนี่ครับ มันจะมี delay sub เอ้ย delay เสียงกลางครับไปเยอะนะครับ จักจุดเดี๋ยวนับอยู่กันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าบ่เก้าหรือแปดโอ้รองรับคน นี่ครับ ความจุ ตรงนี้น่าจะได้เป็นหมื่นนะครับ แต่ว่าเข้มมาขายบัตรเลยสี่หมื่นแล้ว มันจะมีอยู่สี่ stage นะครับ แล้วก็อีก stage หนึ่งอยู่นู่นครับ เป็นอ่า อี ดี เอ็ม ครับ เดี๋ยวจะมีเพิ่ง อี ดี เอ็ม อีกอีกหนึ่ง stage ครับ อีกหนึ่งเวที โอ้โห เดี๋ยวจะพามาเบิ่งอ่ะ เดี๋ยวมันจะมีศิลปินอย่างมีโปเตโต้วะมีอย่างหลายอย่างครับ รอบค่ำครับ แต่รอบนี้ยัง มันมันหลากหลายนะครับศิลปิน อ่ะ เดี๋ยวเดินออกไปข้างนอก โอ้โหนี่ครับ มันต่ำมากครับตรงนี้
I need you to trust me.
โอ้ สวยงาม ถ่ายรูปครับ
ข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag ต้นตำรับข้าวเกรียบรูปวง
โอ้โห
ข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง
นะครับ มันจะเริ่ม ตรงนี้จะสูงเลยครับนี่ เพราะว่าที่มันไม่รับกัน นี่สูงครับ สูง สูง สูง
Still a lot to do.
โอ้โห สามเมตรได้ครับ
The last window of opportunity to earn the championship.
สามสี่เมตรได้ครับตรงนี้
หัวอะไร
มุมนี้อะไรปะ
ยิงเลยเพื่อน เฮ้ย ผมว่าเล่นเร็วดีกว่าเนี่ย โยนเลยเพื่อนรอเสาสองเต็มไปหมดเฮ้ยจ่ายเลยเนี่ยเนี่ยผมคนรออยู่
โอ้โห แงนหนาเลยเดี๋ยวเขาถ่ายรูปครับ
มั่นใจเลยบรเต็มที่เกมมาแล้ว
เติมเพื่อนเติมความสนุกพอเดียวกัน
ใน มาแล้วครับศิลปิน ไอมามูครับ คิวตารางเยอะ ดูครับ เบสดังอยู่ข้างบนอ่ะ โอ้โฟอีฟโฟอีฟ
Hey! For you! Here we go!
อ่ะเอาตัวนี้ครับ
One, two, three, four. E V E, yeah. For you. Let's go.
โอ้ นิ่มๆครับ นิ่มๆ
Oh, look at you. I got
ข้างละสามสิบสองใบแต่ตั้งเป็น cardioid สุดสุดครับสุดสุด แต่ว่ามีมันจะมีกล่องมากครับเพราะว่ามันมันดันภูเขา ไปด้านหลังเพราะว่ามันทำ delay ไปเยอะครับ
หนึ่งสองสาม
นี่ฮะ
สวัสดีค่ะพวกเรา
เสียงมันจะมา ดันมา <laughs> เพราะมันมีภูเขาครับ อ่ะ โฟร์ อีฟ โฟร์ อีฟ สี่ อีฟ
สวัสดีค่ะ My โฟร์ Eve ค่ะ
อ่ะโอเคครับนี่ก็คือ วี แอล นะครับหรือว่า
สวัสดีค่ะ ไอ โฟร์ Eve ค่ะ
เวลดาวีด้าวีด้าไหม ตัวนี้ก็
สวัสดีค่ะ พัน โฟร์ Eve ค่ะ
อะไรเจ็ดหนึ่งสอง นี่ครับ V
สวัสดีค่ะ ตอง โฟร์ Eve ค่ะ
V ว่าเจ็ดหนึ่งสอง ดี ครับตัว Active อ่าโอเค
สวัสดีค่ะ โจริน
โอ้โห โฟร์ อีฟ มันไลฟ์โฟร์เลยครับมันไลฟ์
ค่ะก็
ประมาณ
สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะคะ ไม่รู้ว่ายังทันไหม
เจ็ดคน
แต่ว่าจริงๆ งานงานนี้ MUJI Festival เป็นถือว่าเป็นงานแรกของปีเลยสำหรับพวกเราเนาะก็ ยินดีที่ได้มาเจอกันอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบห้าค่ะ
โอ้ โอ้คนนั้นสวยครับสวยสวย
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า ได้ข่าวพี่พี่ทีมงานกระซิบมาว่าวันนี้แบบมีแฟนคลับพี่พี่วงอื่น เราด้วยไหมไม่รู้ที่เป็นแบบชาวญี่ปุ่นเยอะมาก ไหนขอเสียง คนญี่ปุ่นอะเขาฟังออกไหมนะ
พูดภาษาญี่ปุ่น
เอาใหม่พูดภาษาญี่ปุ่นปะ
โอ้ กระเดื่อง
こんにちは私たちフォイです。
ที่กินนี่คนไทยทั้งนั้นเลย เออคนคนไทยทั้งนั้นเลย อ่ะไม่รู้สมมุติว่ามีแล้วกันอ่ะ
สมมุติ
สมมุติ
อ่ะใครเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ
เฮ้ย โอ้โห
เยอะมาก ไทยมากกรี๊ดกันฉ่ำซูชิเป็นอาหารว่าง
ก็คือชื่อได้ไหมเนี่ยชื่อได้ไหมเนี่ย
แถวหน้าคือเป็นทุกอย่างเลยอ่ะโอเคอะ
ญี่ปุ่นก็เป็นประเทศที่เราชอบมาก
ใช่
เราก็เพิ่งแบบไปเล่นที่นั่นบ่อยมากๆแต่ว่าเพลงต่อไปเนี่ยที่เราจะเล่นกัน
อ่า
ก็เป็นอีกหนึ่ง